SWU Smart Volunteer Cheer Up for You ขั้นตอนการส่งผลงาน ให้นิสิตสแกน คิว อาร์ Code เข้าสู่ Google form โดยใช้อีเมลของมหาวิทยาลัยเท่านั้น จากนั้นให้นิสิตกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน คำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุล รหัสประจำตัวนิสิต สิบเอ็ด หลัก คณะหรือวิทยาลัย เลือกประเภทกิจกรรม แนบรูปผลงาน จากนั้นตรวจสอบความถูกต้องแล้วกดส่งแบบฟอร์ม ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อนิสิตกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะต้องนำผลงานส่งให้กับกิจการนิสิตประจำคณะหรือวิทยาลัยของนิสิต เพื่อรวบรวมส่งให้กับส่วนกิจการนิสิต โดยนิสิตสามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นคณะหรือวิทยาลัยรวบรวมผลงานและแนบรายชื่อ นามสกุล รหัสนิสิต พร้อมบันทึกข้อความนำส่งส่วนกิจการนิสิต ภายในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้จากช่องทางนี้ค่ะ